ต่อไปแบบฝึกหัด 1.8 หน้า 22 นะคะ ให้นักเรียนจัดกลุ่มพร้อมระบายสีแสดงเศษส่วนแล้วตอบคำถาม ข้อที่ 1 นะคะ มีรูปนกมาให้นะคะ ทั้งหมด 5 แถว แถวละ 7 ตัวนะคะ ซึ่งมีนกทั้งหมด 35 ตัว ข้อที่ 1 ค่ะ เศษ3ส่วน7ของ 35 เป็นเท่าใด เศษ3ส่วน7ของ 35 นั่นก็คือเราจะต้องแบ่งนกออกเป็น 7 กลุ่มนะคะ และระบายสี 3 กลุ่มนะคะ ครูแบ่งกลุ่มออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือแบ่งนกออกเป็นทั้งหมด 7 กลุ่ม และระบายสีไป 3 กลุ่มนะคะ เราก็จะนับจำนวนนกของ 3 กลุ่มนี้นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว นับแล้วได้เท่ากับ 15 ตัว ดังนั้นเศษ3ส่วน7ของ 35 เป็น 15 นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะจำนวนรูปที่ไม่ระบายสี คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมด และมีกี่รูป รูปที่ระบายสีนะคะ มีทั้งหมด 3 กลุ่ม จากทั้งหมด 7 กลุ่ม รูปที่ไม่ระบายสีนะคะ มี 4 กลุ่ม จากทั้งหมด 7 กลุ่ม คิดเป็นเศษส่วนก็คือเศษ4ส่วน7ของทั้งหมด ซึ่งมีทั้งหมด 20 รูปนะคะ ส่วนที่ไม่ระบายสีนะคะ นักเรียนก็นับรูปที่เราไม่ได้ระบายสีนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ได้ 20 รูป ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เป็นรูปของดอกไม้นะคะ มีทั้งหมด 3 แถว แถวละ 8 รูปนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ถามว่าเศษ5ส่วน8ของ 24 เป็นเท่าใด เราก็จะแบ่งกลุ่มก่อนนะคะ เราจะจัดกลุ่มให้ได้ 8 กลุ่ม และระบายสี 5 กลุ่มนะคะ ครูจัดกลุ่มออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 กลุ่ม และระบายสีไป 5 กลุ่มนะคะ ซึ่งจำนวนดอกไม้มีทั้งหมด 24 ดอก เศษ5ส่วน8ของ 24 เป็นเท่าใด เราก็จะนับรูปของดอกไม้ที่เราระบายสีทั้งหมดนะคะ ได้เท่ากับ 15 ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะจำนวนรูปที่ไม่ระบายสี คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของทั้งหมดและมีกี่รูป จำนวนรูปที่ไม่ระบายสีนะคะมี3กลุ่ม จากทั้งหมด8กลุ่ม ดังนั้นเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษ3ส่วน8ของทั้งหมด ซึ่งมีทั้งหมด9รูปนะคะ รูปที่เราไม่ได้ระบายสี